สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิก Thamtamjai ทุกคนครับ แล้วนี้อยู่กับผมต้าเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้เราอยู่กับการรีวิวเต็มนะครับของ OnePlus แปด นั่นเองอ่ะนะหลังจากที่ไปใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าความรู้สึกแล้วกันว่าเราชอบอะไรและเราไม่ชอบอะไรใน OnePlus แปด บ้างนะครับ เราไม่ได้พูดถึงในเรื่องของสเปคมากมาย เพราะว่าเราพูดไปแล้วใน preview นะครับ ลองคลิกตรงนี้ได้นะครับ เป็นลิงก์ preview ในกล่องมีอะไรมาให้บ้างก็ลองไปดูคลิปนั้นนะครับ ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์นิดนึงนะครับก็คือร้าน Time Store นะครับก็คือเสื้อยืดวินเทจมือสองนะครับราคาหลักสิบแต่คุณภาพหลักร้อยนะครับอันนี้พูดจริงๆนะคุณภาพของเขาเนี่ยดีจริงนะครับเสื้อเป็นเสื้อที่ใส่สบายแล้วก็คัดเกรดนะครับตำหนิเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับราคาหลักสิบอะลองไปดูได้นะครับที่ Instagram Time Store นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับใต้ description นะครับใครอยากหาเสื้อยืดมือสองวินเทจราคาไม่แพงก็ลองไปดูร้าน Time Store ได้นะครับเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดที่ในเรื่องของสรุปข้อเด่นและก็ข้อด้อยของ OnePlus แปด ก่อนละกันนะครับเผื่อใครที่มีเวลาน้อยนะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งดูรีวิวเต็มนี้ก็ได้นะเอาเป็นว่าดูสรุปตรงนี้ก็พอที่จะรู้ว่า OnePlus แปดเนี่ย character เป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ข้อด้อยก่อนละกันนะครับข้อด้อยที่ผมเจอมานะครับข้อแรกนะครับเลนส์ macro ครับไม่ดีนะครับใช้คำว่าคุณภาพห่วยเลยก็ว่าได้สำหรับเลนส์ macro นะข้อที่สองนะครับที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็คือในเรื่องของงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ ซึ่งมันค่อนข้างน้อยมากนะสำหรับ rate ราคานี้แล้วนะครับและที่สำคัญคืองานวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคนะครับมันมีอาการอ่าโฟกัสวืดบ้างนะครับแล้วก็อ่าโฟกัสไม่ค่อยแม่นอ่ะอันนี้เป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบ แล้วก็มีอาการภาพซ้อนให้เห็นนะครับก็อยากจะให้พัฒนาได้ไกลกว่านี้ในเรื่องของงานวิดีโอนะครับข้อด้อยข้อที่สามนะครับก็เป็นในเรื่องของ Oxygen โอ เอส นะครับอันนี้ Oxygen โอ เอส ที่ผมพูดถึงคือเลขของการแจ้งเตือนนะครับการแจ้งเตือนมันไม่บอกเลขนะครับสำหรับ OnePlus แปดอ่ะบน Oxygen โอ เอส มันจะโชว์เป็นจุดแทนว่าถ้ามี notification เข้ามาเนี่ยมันจะโชว์เป็นจุดมันไม่ได้โชว์เป็นเลขอย่างเช่น ไลน์ เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีกี่ข้อความ Facebook เราไม่รู้ว่ามีกี่การแจ้งเตือนมันต้องกดเข้าไปดูนะครับเพราะแบบนี้นะครับผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นข้อด้อยสำหรับผม แต่สำหรับใครที่มองว่าเอ้ยมันไม่ใช่ข้อด้อยหรอกแค่กดเข้าไปดูก็อันนั้นก็ไม่ใช่ข้อด้อยสำหรับคุณนะแต่มันเป็นข้อด้อยสำหรับผมนะครับเรื่องถัดมานะครับข้อที่สี่ก็เป็นในเรื่องของโทรศัพท์ตัวนี้ไม่มี ไอ พี rating นะครับคือ rate ราคาเกือบเกือบ สามหมื่น มันควรจะมี ไอ พี rating ได้แล้วนะอันนี้ก็อยากจะติเฉยๆนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายอันนี้เสียดายจริงๆนะครับชาร์จ wireless นะครับไม่มีมาให้นะก็แอบเสียดายเพราะว่าราคาเครื่องศูนย์ไทยเนี่ยเกือบเกือบ สามหมื่น นะครับใน rate ราคาใกล้เคียงกันส่วนใหญ่ก็มีชาร์จ wireless มาให้หมดแล้วนะครับก็อยากจะบอกไว้นะครับสำหรับข้อด้อยแต่ใครข้อด้อยที่ผมพูดเนี่ยมันคือข้อด้อยของผมนะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเฮ้ยบางข้อมันไม่ใช่ข้อด้อยสำหรับคุณอ่าคุณก็ตัดข้อด้อยพวกนั้นทิ้งไปนะครับก็อยากมาแชร์กันเฉยๆส่วนข้อดีนะครับเอาเรื่องแรกก่อนข้อดีนะครับเรื่องแรกก็คือในเรื่องของงานประกอบนะครับวัสดุงานประกอบต่างๆของ OnePlus แปดเนี่ยดีมากนะครับหรูหราสมราคานะครับสมราคาเลยนะงานประกอบทุกอย่างดีการประกอบปุ่มต่างๆแน่นหนาโอเคใช้ได้นะครับข้อดีข้อที่สองในเรื่องของจอนะครับจอตัวนี้ Full AMOLED นะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ Full เอช ดี แต่ดีครับคุณภาพโอเคให้ผ่านเลยนะครับในเรื่องของจอข้อที่สามนะครับก็คือในเรื่องของ performance นะครับตัวนี้คือสุดยอดแล้วนะครับ Snapdragon แปดหกห้า คือแรงที่สุดของทางฝั่ง Android แล้วนะหมายถึงชิปนะครับชิป แปดหกห้า นี่คือแรงที่สุดของทางฝั่ง Android นะครับแล้วก็การที่ OnePlus เอามาใช้เนี่ยรันบน Oxygen โอ เอส เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างรีดประสิทธิภาพมาได้ดี แล้วก็ manage พลังงานได้ดีมากสำหรับชิปตัวนี้นะครับ เรื่องถัดมาต่อกันเลยนะครับ ข้อที่สี่ครับก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็การชาร์จสำหรับแบตเตอรี่เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่มองว่า OnePlus แบตเตอรี่คือจุดอ่อนใช่ไหมครับในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจุดอ่อนของ OnePlus คือแบตเตอรี่แต่ไม่ใช่กับ OnePlus แปด นะครับแบตเตอรี่โคตรอึดผมพูดได้แค่นี้ว่าแบตเตอรี่แม่งอึดมากนะครับอยู่จบวันแบบสบายใจนะครับถือออกไปไม่ต้องพกอะแดปเตอร์ได้เลยเอางี้ดีกว่านะครับคือดีมากนะครับการชาร์จต่อให้คุณเล่นหมดชาร์จก็ไวครับสามสิบ วัตต์ตัวนี้ชาร์จไวมากคุณภาพนี่คือเอาเป็นว่าใช้เวลาชาร์จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาชาร์จเกือบเกือบหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงดีอ่ะก็เต็มแล้วนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเออมันเป็นจุดที่รู้สึกว่าเออคุ้มราคานะ สามหมื่น บาทที่คุณเกือบเกือบ สามหมื่น เนี่ยที่คุณจ่ายไปเนี่ยมัน work นะครับประมาณนี้อ่ะใครอยากดู detail รายละเอียดแบบเต็มๆนะครับก็ไปดูต่อนะเดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดตามสไตล์ของช่องเรานะครับก่อนจะไปดูคลิปรีวิวเต็มนะครับอันนี้ผมอยากจะฝากคำถามไว้เพื่อนๆหน่อยว่าเพื่อนๆที่กำลังจะซื้อ OnePlus แปด หรือคนที่ซื้อ OnePlus แปด มาใช้แล้วนะครับชอบอะไรใน OnePlus นะครับลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ OnePlus กันสักหน่อยละกันว่าเพราะอะไรคุณถึงซื้อ OnePlus หรือเพราะอะไรคุณอยากจะซื้อ OnePlus แปด เครื่องนี้นะครับโอเคก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมรออ่านอยู่นะเราอยากสร้าง community ในช่องแชทของเราให้มันดีนะโอเคไปดูรีวิวเต็มกันเลยครับเรื่องแรกนะครับก็คือในเรื่องของ body และงานประกอบนะครับการจับถือต่างๆของ OnePlus แปด ผมบอกเลยว่าดีมากนะครับการจับถือเนี่ยมันให้ feel คือคนละแบบกับ OnePlus ในรุ่นก่อนๆมาเลยนะครับคือมันเป็นจอโค้งแบบโค้งแบบนี้มันคือโค้งคล้ายๆ Samsung Galaxy Gen ที่แล้วอะมันไม่ได้เป็นจอโค้งที่เหมือนกับตระกูลอ่า เจ็ด ที Series หรือ OnePlus เจ็ด Pro พวกนั้นนะไอ้แบบนั้นนะผมว่าโค้งสำหรับผมนะผมว่าแบบนั้นไม่ค่อย work นะครับมันลั่นง่ายแต่แบบนี้ผมว่าดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันทำให้จับถนัดมือมากๆนะครับ body เนี่ยเบานะ OnePlus ทำเครื่องไม่หนักแล้วนะครับแล้วก็ body ต่างๆการจับถือดีมากนะครับส่วนในเรื่องของวัสดุนะครับอันนี้คือบอกเลยว่าดีนะครับงานประกอบทุกอย่าง material ของตัวเครื่องนะครับดี perfect เลยนะครับไม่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 อยากจะติอะไรเลยอะนะครับในเรื่องของงานประกอบของ OnePlus คือดีพอใจแล้วนะครับกับราคานี้นะเรื่องถัดมานะครับก็คือในเรื่องของจอภาพนะครับ quality ของจอภาพเนี่ยทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันหายห่วงอยู่แล้วนะครับเรื่องของการ touch เรื่องของทุกๆอย่างนะครับสีสันของจอต่างๆเนี่ยขอบเขตสีมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะบอกคุณหรือเปล่านะแต่ผมบอกเลยว่าขอบเขตสีของ OnePlus ที่ให้สามารถ setting เนี่ยมีโคตรเยอะนะครับคุณไปเลือกปรับตามชอบใจได้เลยว่าคุณจะชอบสีสันสดสีสันเหมือนจริงหรือเอาไว้แต่งรูปอะไรก็แล้วแต่มีให้เลือกเยอะมากๆนะครับอันนี้เป็นข้อดีเลยที่ผมชอบจอของ OnePlus นะครับอีกทั้งจอตัวนี้คนอาจจะบอกว่าเอ้ยราคานี้ทำไมได้แค่ Full เอช ดี ก็ iPhone สิบเอ็ด ราคาประมาณนี้ยังได้แค่ เอช ดี เลย คืออันเนี้ย Full เอช ดี ของ OnePlus ผมบอกเลยว่าคุณภาพดีมากนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะติอะไรอะสีสันทุกอย่างโอเคนะครับ อีกทั้งนะครับ จอตัวนี้ยังได้การันตีจาก DisplayMate ในระดับ A บวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นจอที่มีคุณภาพสูงจอหนึ่งในตลาดสมาร์ทโฟนในกลุ่ม High End เลยนะครับสำหรับจอตัวนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ผม ขอบอกนิดนึงนะครับเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ Netflix อ่ะเวลาเรากางจอออกนะครับมันจะไม่เต็มนะคือมันจะไม่เต็มจอขนาดนั้นมันยังถมในเรื่องของฝั่งซ้ายเป็นสีดำอยู่อันนี้ก็ดูแล้วแอบขัดตานิดนึงเหมือนกันสำหรับอ่า OnePlus แปด เครื่องนี้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าทำไมถึงขยายจอไม่ได้นะครับแต่ว่าในเรื่องของสีสันในเรื่องของคุณภาพจอความลื่นไหลไม่ติอะไรเลยนะครับดีมากใน rate ราคานี้นะครับผมส่วนในเรื่องของการสู้แสงในเวลากลางวันเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับตั้งเป็น auto brightness เนี่ยนะครับสีสันยังโอเคนะครับออกไปข้างนอกเนี่ยมองเห็นจอชัดนะครับง่ายแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าเอ้ยจอตัวนี้มันแสงสู้ไม่สู้แสงไม่ไหวไม่มีนะครับจอตัวนี้สู้แสงสบายมากในเวลากลางวันนะครับส่วนในเรื่องของลำโพงนะครับตัวนี้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับออกบนแล้วก็ออกล่างเครื่องนะครับคุณภาพเสียงของ OnePlus แปด ก็ออกทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่โทนเสียงเนี่ยจะเป็นโทนติดแหลมไปนิดนึงนะครับอันนี้ใครที่ชอบฟังเพลงแบบไม่ใช่เพลงแบบเบสหนักๆอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะครับเสียงร้องต่างๆของ OnePlus เนี่ยจะแสดงผลได้ดีมากนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับก็คือในเรื่องของ performance นะครับสำหรับ performance ของ OnePlus แปด นะครับไม่ต้องมีอะไรพูดถึงนะครับมากมายแหละคือประสิทธิภาพมันแน่นอนมันคือเรือธงนะครับ Snapdragon แปดหกห้า คือคำตอบของทุกอย่างเล่นเกมลื่นนะครับไม่มีอะไรให้ติการใช้งานทั่วไปอ่ะเดี๋ยวมาพูดเรื่องการใช้งานทั่วไปก่อนละกันนะครับการใช้งานทั่วไป Facebook อ่า Instagram นะครับ Messenger ไลน์ หรือแอปพวก Google Chrome ต่างๆเวลาเราเล่นเนี่ยมันลื่นอยู่แล้วนะครับบวกกับจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เวลาคุณถ่ายฟีด Facebook เนี่ยมันลื่นแบบโอ้ smooth เลยนะครับอันนี้คือติดใจอ่ะใครที่ไม่เคยลองจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ไปลองเล่นดูได้นะครับจอตัวนี้คือลื่นไหลอย่างกับใช้ไดเกียวอ่ะเออมันลื่นจริงนะครับเล่นแล้วแบบฟินนะครับเพิ่มความฟินในการเล่นได้ครับซึ่งโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยผมไม่หักอะไรเลยนะครับในเรื่องของความลื่นไหลการสลับแอปไปมาเนี่ยลื่นนะครับ ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ โอ้โหทำงานได้อย่างสุดยอดอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับใครที่กำลังสงสัยว่าเอ้ย OnePlus แปด ถ่าย Story Instagram ชัดไหม ไปดูคลิปนี้กันครับ
ทดสอบการถ่าย ไอ จี Story ของ OnePlus แปด นะครับ ถ่ายด้วยกล้องหน้านะ คุณภาพประมาณนี้นะครับ ลองแพนกล้องแล้ว อ่ะ smooth หรือเปล่า เป็นไงบ้าง นะฮะ อ่ะ เป็นไง ซูม ลองซูมดูครับ อ่ะ ไม่ได้ smooth อะไรมากมายนะครับ ประมาณ
ก็สำหรับ Story นะครับการถ่าย ไอ จี Story เนี่ยงานวิดีโอนะครับก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ smooth อะไรมากมายนะครับก็เป็นยังคงเป็นสไตล์ของ Android นะถ่าย Story ยังสู้ Samsung ไม่ได้อะก็พูดกันตรงๆนะครับแล้วก็ใครที่ไปหวังว่ามันจะดีเท่า iOS ไม่มีทางนะครับไม่ได้ยังไงก็สู้ iOS ไม่ได้ในเรื่องของการถ่าย ไอ จี Story นะครับแต่งานภาพนิ่งบน ไอ จี เนี่ยใช้ได้นะครับภาพคมชัดดีนะก็แจ้งไว้นะครับก็คงได้ดูวิดีโอกันไปแล้วเนาะก็ลองตัดสินดูแล้วกันว่าไอ้แบบเนี้ยคุณรับได้หรือเปล่าถ้ารับได้ก็ผ่านนะครับเรื่องถัดมาเรื่องของการเล่นเกมนะครับผมบอกเลยว่า สิบเต็มสิบ ไม่มีหักนะครับลื่นทุกเกมบน Play Store ผมกล้าพูดเอาเกมที่คนเขาเล่นกันจริงๆอ่ะแม่งลื่นทุกเกมแม่งไม่มี lag เลยนะครับทั้งอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับเล่นไปเถอะนะยังไงก็ไม่มีอาการกระตุกนะครับส่วนความร้อนเนี่ยของเครื่องเนี่ยถามว่าร้อนไหมก็ค่อนข้างร้อนนะอันนี้พูดเลยว่าเครื่องเนี่ยร้อนกว่าหลายๆตัวที่เคยจับมาแต่ร้อนแล้ว frame rate ไม่ตกนะครับคือร้อนก็ยังลื่นอ่ะมันก็ยังลื่นแบบสบายของมันนะครับเล่น พับจี ปรับสุดทุกอย่างอัดหน้าจอ โดดไปเล่นเนี่ยเกม สอง เกมติดกันแม่งไม่ lag เลยนะครับลื่นคือ สิบเต็มสิบ ละกันในเรื่องของเกมนะไม่มีปัญหาครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อ OnePlus แปด เพื่อเล่นเกมบอกเลยไม่มีปัญหาครับสบาย เรื่องถัดมาเรื่องของกล้องนะครับกล้องเนี่ยมีประเด็นให้พูดหลายอย่างมากนะครับเอาเรื่องแรกกันก่อนละกันภาพนิ่งกล้องหลังนะครับจากเลนส์หลักเนี่ย Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก ที่ยกมาจากอ่า OnePlus เจ็ด ในปีที่แล้วนะครับยกก็ยังคงใส่ในตัวนี้อยู่ คุณภาพโอเค เหมือนเอาไปจูนซอฟต์แวร์ใหม่นะครับคุณภาพต่างๆดีขึ้นนะครับภาพถ่ายเนี่ยโดยเฉพาะ เอช ดี อาร์ คือจุดต่างเลยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันต่างกับ OnePlus เจ็ด Series คือ เอช ดี อาร์ พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นจริงตามที่ OnePlus เขาโฆษณานะครับส่วน detail ของภาพต่างๆ ก็ถือว่าคมชัดดีนะครับตามสไตล์ของกล้องที่มีพิกเซลสูงๆอยู่แล้วแหละนะครับตัวนี้มันสามารถถ่ายได้สูงสุด สี่สิบแปด ล้านนะครับแต่ว่าเวลาถ่ายจริงมันก็ สิบสอง ล้านนะแต่ว่าคุณภาพจริงๆมันก็ถือว่าดี สามารถซูม optical ได้ที่ สอง เท่านะครับถึงแม้ว่าตัวกล้องจะไม่มีเลนส์ tele มาให้แต่ตัวเลนส์หลักมันสามารถซูม optical ได้ที่ สอง เท่า แล้วก็ดิจิตอลได้สูงสุด สิบ เท่านะจ๊ะ อันนี้แจ้งไว้นะครับ ตัวเลนส์ ultra wide อันนี้ขอตินิดเดียวนะครับ ก็คือสำหรับผมผมมองว่ามันแคบไปนะครับ มันเป็นเลนส์ ultra wide ที่ถ้าเทียบกับชาวบ้านแล้วอ่ะมันยังแคบกว่าชาวบ้านพอสมควรนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสีในเลนส์ ultra wide เนี่ยบางภาพที่ได้มันยังไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะครับ ยังมีแบบสีเพี้ยนๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ก็ต้องรอซอฟต์แวร์แก้กันต่อไปนะครับ ส่วนกล้องตัวสุดท้ายนะครับก็คือเลนส์ macro นะครับ คือไม่ต้องพูดถึงมันหรอกคุณภาพแม่งห่วยมากนะครับ ห่วยแตกแบบห่วยบรรลมอ่ะเอางี้ดีกว่านะครับ ราคา สามหมื่น แต่คุณภาพของเลนส์ macro เนี่ยมันพอๆกับโทรศัพท์ราคา ห้าพัน อ่าพูดจริง ผมไม่ได้พูดเล่นนะอ่ะ Redmi Note เก้าเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเลย Redmi Note เก้า ก็มีเลนส์ macro มาให้นะครับ ราคาไม่ถึง ห้าพัน นะ สี่พันเก้าร้อย เนี่ยกับไอเนี่ยเกือบเกือบสามหมื่นนะครับเครื่องไทยเนี่ยสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเนี่ยคุณภาพเลนส์ macro ไม่ต่างกันเลยนะครับห่วยแตกนะครับผมแนะนำว่าเอาเลนส์หลักแล้วก็ซูม optical สองเท่า close up ไปที่แบบหรือวัตถุที่เราจะถ่ายแบบ macro ดีกว่านะครับคืออย่าไปใช้มันเลยนะครับเหมือนโทรศัพท์ตัวนี้มีกล้องมาให้แค่สองตัวแล้วกันคิดอย่างนั้นนะครับจะได้สบายใจนะไม่ต้องไปใช้มันหรอกเลนส์ macro นะครับส่วนในเรื่องของงานภาพกล้องหน้านะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับดีในระดับที่น่าพอใจแต่ก็แอบตินิดนึงว่าเลนส์ของกล้องหน้าเนี่ยมันไม่ได้กว้างอะไรมากนักถ้าเทียบกับชาวบ้านนะครับคือยังมีความแคบอยู่นะครับแต่ในเรื่องของภาพนิ่งก็ยังโอเคนะการถ่ายต่างๆ เอช ดี อาร์ นะครับ skin tone บนหน้าผมว่าโอเคนะฮะผมในเรื่องของการถ่าย Portrait Mode นะครับอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับคือการตัดขอบเนี่ยอาจจะไม่ได้เนียนอะไรมากมายแต่เนียนในระดับที่พอใจนะครับต้องจัดในเรื่องของแบบนะ position ในการถ่ายดีๆนิดนึงนะครับถ้าจัดดีแล้วนะครับถ่ายมือนิ่งๆเนี่ยมันก็ตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนนะแต่ว่าข้อด้อยก็คือมันไม่สามารถปรับในเรื่องของความเบลอได้นะครับจะเอาเบลอมากเบลอน้อยอะไรเงี้ยมันปรับไม่ได้นะคือซอฟต์แวร์คำนวณมาให้แบบไหนคุณก็ต้องใช้ไปแบบนั้นนะครับแล้วก็มีหนึ่งจุดที่ไม่ชอบก็คือมันดึงสีของใบหน้าขึ้นนะครับมันทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยมันสว่างเกินกว่าความเป็นจริงในบางภาพนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะที่ผมบอกนะครับคือบางทีคอกับหน้าเราสีมันก็ ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่บางภาพก็ดึงขึ้นมาแบบกำลังดีนะอันนี้ก็แล้วแต่ภาพจริงๆซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ผมไม่ชอบนะครับคือมันน่าจะเลือกเปิดหรือปิดได้มันจะดีกว่านี้นะครับก็แจ้งไว้นะสำหรับการถ่าย Portrait นะครับแต่โดยภาพรวมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังสำหรับการถ่าย Portrait ผมอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะครับคุณภาพการตัดขอบโอเคแล้วล่ะนะใน rate ราคานี้อาจจะไม่ใช่ที่สุดแต่ก็อยู่ในระดับกลางๆค่อนบนละกันในเรื่องของการถ่าย Portrait ของ OnePlus 8 นะครับเรื่องถัดมางานวิดีโอเอากันที่กล้องหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับหน้าด่าโคตรๆนะครับกล้องหน้าตัวนี้ สิบหก ล้านนะครับถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น rate ราคานี้มันควรถ่ายได้มากกว่านี้นะครับและที่สำคัญไอไอถ่าย Full เอช ดี สามสิบ เนี่ยมันยังไม่น่าเกลียดเท่ากับการ crop ภาพคือผมยืดแบบสุดแขนนะครับท่านผู้ชมผมยืดสุดแขนแล้วนะแต่มุมนะครับมุมมองของภาพเนี่ยแคบมากนะครับคือยืดสุดแขนก็ยังแคบอยู่เลยอ่ะสำหรับอ่า OnePlus 8 ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับส่วนงานถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับอันนี้ก็ในเวลากลางวันผมว่าใช้ได้นะครับคุณภาพเนี่ยโอเคอ่าโหมดกันสั่นที่ให้มาใช้งานได้จริงนะครับนิ่งมากเวลาเรา pan กล้องแต่ frame rate ก็ยังมีตกอยู่บ้างนะครับในการถ่ายแต่พอเวลาเป็นกลางคืนเนี่ยมันโฟกัสวัตถุได้ยากนะครับคือโฟกัสไม่ค่อยแม่นอ่ะเอาง่ายๆนะครับก็แจ้งไว้แล้วกันสำหรับใครที่อยากเอามาถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะผมยังมองว่ามันไม่ค่อยอ่า work อะไรมากนักสักเท่าไหร่สำหรับกล้องของ OnePlus 8 ผมไปลองถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้วนะครับเป็นลองทำแบบเชิง walk test ในเรื่องของไมค์ต่างๆเนี่ยว่าเอ้ยคุณพอใจกับมันหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวขึ้น insert วิดีโอให้ดูเลยครับไป
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเมืองนะครับแล้วก็ทดสอบในเรื่องของกล้องอของ OnePlus แปด นะครับเชิงแบบ Vlog ด้วยนะก็ดูกันว่าเทียบเสียงว่าเสียงที่คุณได้ยินเนี่ยคุณโอเคกับมันหรือเปล่านะครับก็อันนี้ผมยืดสุดแขนแล้วนะถ่ายที่กล้องหน้านะครับกล้องหน้ามันถ่ายได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับเชิงแบบ Vlog มาให้ดูแล้วกันว่าถ้าเอามาถ่ายวิดีโอแนวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยครับผม ตอนนี้เราอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับข้างหลังก็จะเป็นเสาชิงช้า โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลาไปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน เดี๋ยวผมส่งไปที่ห้องสตูดิโอครับ ไป
ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนะก็คิดว่าเพื่อนๆอาจจะได้เห็นไปแล้วแหละว่าในเวลากลางวันมันเป็นยังไงนะครับโทนภาพการวัดแสงต่างๆนะไมค์เป็นยังไงบ้างนะครับพอใจหรือเปล่าก็คุณภาพได้มาประมาณนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆโอเคกับคุณภาพแบบประมาณนั้นก็โอเคมันก็ไม่ใช่ข้อด้อยแต่สำหรับผมผมมองว่าผมต้องการโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพการถ่ายวิดีโอได้ดีกว่านี้อีกสักนิดนึงอ่ะคือกลางคืนมันน่าจะแบบเออโฟกัสให้แม่นหน่อยนะคือตอนคือต้องบอกกันตามตรงว่าเมื่อก่อนอ่ะผมใช้ Samsung มันไม่เคยเป็นมันไม่เคยงอแงเลยนะครับเอา Samsung มาถ่ายวิดีโอในแต่ละครั้งในแต่ละงานเนี่ย perfect ตลอดนะครับใช้ใช้งานออกมาได้ดีนะครับแต่พอมันเป็นอ่า OnePlus มันก็ยังมีข้อด้อยบ้างนะครับบางจุดที่เรามาพูดคุยกันด้วย fact นะครับพูดกันตรงๆนะพูดกันแบบดีๆนี่แหละนะก็ไม่ต้องอวยอะไรอ่ะเขาไม่ได้จ่ายอะไรผมนะครับผมซื้อมารีวิวเองเพราะฉะนั้นก็ เต็มที่นะครับก็บอกให้แล้วกันว่าเอ้ยเราชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับเรื่องถัดมาจบไปแล้วเรื่องกล้องนะครับเรื่องถัดมาเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมประทับใจ OnePlus แปด สุดๆแบตเตอรี่ตัวนี้ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับคือแบตเตอรี่ค่อนข้างอึดมากนะครับแล้วก็อยู่จบวันได้แบบสบายเลยคือผมอะต่อบลูทูธทั้งวันนะครับเพราะว่าเชื่อมกับนาฬิกานะแล้วก็เปิดอ่า Data เปิด Wi-Fi เปิด จี พี เอส ไว้ทั้งวันเนี่ยแบตเตอรี่กลับบ้านเหลือมาถึงบ้านทุกๆวันนะครับไม่มีวันไหนแบตหมดเลยแต่อันนี้ย้ำก่อนว่าผมไม่ได้เล่นเกมนะการใช้งานทั่วๆไปโซเชียลมีเดียดู YouTube ประมาณนี้นะครับมันอยู่จบวันทุกวันนะครับส่วน Screen on Time อันนี้ประทับใจแบบมากๆนะครับ Screen on Time เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับอันนี้คือจากแบตเตอรี่หนึ่งร้อยนะครับหล่นมาเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ Screen on Time ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนิดๆนะครับและถ้าคุณลากนะครับอาจจะเป็นคนที่ใช้โทรศัพท์แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันก็จะได้ประมาณ แปด ชั่วโมงเลยซึ่งถือว่าโหดมากๆสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปแรงขนาดนี้นะครับกับเรือธงที่ส่วนใหญ่เราก็ได้สัก หก ชั่วโมงผมว่ามันดีมากแล้วแต่นี่ทะลุไปถึง เจ็ดแปด ชั่วโมงได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็น่าพอใจสำหรับเรื่องของแบตเตอรี่ของ OnePlus แปด นะครับและตัวนี้ครับใครที่ใช้แบบโอ้โหโหดจริงนะครับเล่นเกมจนแบตหมดตัวนี้ก็ยังมีชาร์จไว สามสิบ วัตต์นะครับก็คือ Warp Charge สามสิบ ที มาให้นะครับการชาร์จตัวนี้เร็วมากนะครับใช้เวลาชาร์จเนี่ยจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็เต็มแล้วส่วนในเรื่องของเรื่องอื่นๆนะครับพวก จี พี เอส แม่นหรือเปล่าแม่นครับผมลองเอาไปเข้าเมืองนะครับขี่มอเตอร์ไซค์เข้าในเมืองเนี่ยลอง track แผนที่ไปต่างๆนานาเนี่ยการนำทางแม่นยำมากนะครับไม่มี จี พี เอส รวนไม่มี จี พี เอส เออนะครับพาไปถูกจุดเลี้ยวถูกซอยทุกๆอย่าง perfect สำหรับในเรื่องของ จี พี เอส อันนี้ไม่มีปัญหาเลยเลยนะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับ รีวิวเต็มของ OnePlus 8 ใครที่มีข้อสงสัยนะครับหรืออยากถามอะไรเกี่ยวกับ OnePlus 8 เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ร่วมสร้าง community ที่มันดีในช่องแชทของเรากันนะครับสุดท้ายครับอย่าลืมครับร้าน Time Store นะครับเสื้อยืดวินเทจมือสองราคาหลักสิบคุณภาพหลักร้อยนะครับลองไปดูกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้นะครับใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับฝากกด subscribe ให้ channel Thamtamjai หน่อยนะครับรีวิวครั้งหน้าจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันนะและเรายังมี Fanpage Facebook Thamtamjai นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันได้สำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ